สวัสดีค่ะ พบกับ PTS โฟกัสไต้หวัน และดิฉัน สุชาวดีจับพือ สำหรับข่าวแรกวันนี้ อิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ทำให้สองวันนี้เกิดน้ำท่วมหลายแห่งในนครไถหนานและเกาสง วันนี้เขตเลียวกวยจ่าเชียน รวม ห้า เขตในนครเกาสงประกาศหยุดงานหยุดเรียนหนึ่งวัน กรมอุตุชี้ว่าล่าสุดความกดอากาศต่ำแถบทะเลตะวันออกของฟิลิปปินส์มีกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆ อาจก่อตัวเป็นไต้ฝุ่นลูกที่เก้าของปีนี้ เช้าวันนี้ฝนตกหนักต่อเนื่องในนครเกาสง แต่ไม่มีน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้าง แต่นครเกาสงประกาศให้เขตเลี่ยวกวยจ่าเชียนรวม ห้า เขตหยุดงานหยุดเรียนหนึ่งวัน กองพลทหารราบที่ แปด จัดเตรียมเรือยาง เครื่องสูบน้ำ และอุปกรณ์ช่วยเหลืออุทกภัย เพื่อรับมือกับน้ำท่วมที่อาจเกิดขึ้นในเมืองไถหนาน เกาสง และผิงตง อิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังลมที่ทวีความรุนแรงขึ้น ส่งผลให้พื้นที่ด้านทิศใต้ของเมืองหยุนหลิงมีฝนตกต่อเนื่อง กรมอุตุคาดการณ์ว่าทิศทางของลมฝนจะค่อยๆเคลื่อนตัวจากชายฝั่งขึ้นบก หยุนหลิงต้องระวังฝนตกหนัก อิทธิพลจากกระแสลมร้อนจะทำให้เขตภูเขาทางเหนือเกิดพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงบ่าย
西南风配配合着这个比较旺盛的暖湿的水汽，加上这个海陆风环流，还有地形的影响，所以整个因素合在一起，所以我们的这个预计呢，从最主要的大雨会是在台南、高雄、屏东，尤其是高雄、屏东的靠山区。
ผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศเตือน ล่าสุดพบคลื่นความร้อนในทะเลตะวันออกของฟิลิปปินส์ สองวันนี้อาจพัฒนาเป็นความกดอากาศต่ำโซนร้อน มีโอกาสกลายเป็นพายุไต้ฝุ่นลูกที่เก้าของปีนี้ คาดว่าจะเคลื่อนตัวสู่หมู่เกาะริวกิว และจะเข้าใกล้ไต้หวันที่สุดในวันจันทร์และอังคารหน้า ซึ่งต้องเฝ้าระวังอิทธิพลต่อไต้หวัน ข่าวต่อไปวันนี้คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวัน เปิดเผยผลการวิจัยการตรวจหาแอนติบอดีจากกลุ่มผู้มีความเสี่ยงสูงในเมืองจางฮวา พบนิวทรัลไลซิงแอนติบอดีในตัวผู้ป่วยติดเชื้อ สิบแปด ราย แต่การทดสอบกับคนอีก สี่พันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ราย พบเพียง สี่ รายเท่านั้น ชี้ชัดว่าเสี่ยงติดเชื้อในชุมชนอยู่ในระดับต่ำมาก ผลรายงานการตรวจแอนติบอดีเมืองจางฮวาเผยแพร่อย่างเป็นทางการเมื่อเช้าวันนี้ รายงานโดยอาจารย์คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวัน และกองอนามัยเมืองจางฮวา โดยเมืองจางฮวาได้สุ่มตัวอย่างทดสอบตรวจแอนติบอดีกับคน สี่พันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ราย พบเพียง สี่ รายเท่านั้นที่มีนิวทรัลไลซิงแอนติบอดี อัตราการเกิดผลบวกมีเพียงหมื่นละ แปดจุดสาม เท่านั้น
在这样一个最容易感染的族群，它都只有万分之八点三，就印证了我们刚才所讲的，一般的民众在社区里面，他相当的安全，他根本不需要再去做这些抗体的检测。
คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวันและกองอนามัยเมืองจังหว้าได้ร่วมมือกันตั้งแต่เดือนมิถุนายนเพื่อวิจัยการตรวจหาแอนติบอดีในซีรัมจากประชากร หนึ่งหมื่น คน ทั้งนี้พบสารนิวทรัลไลซิงแอนติบอดีในผู้ป่วยติดเชื้อตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเมษายนทั้งหมด สิบแปด ราย ซึ่งจะมีภูมิคุ้มกัน หนึ่งร้อย วันหลังจากนี้ ชี้ให้เห็นว่าการใช้ชีวิตในชุมชนมีความปลอดภัยสูง ระยะนี้ประชาชนเริ่มการ์ดตก ศูนย์บัญชาการเตือนเข้าออกสถานที่สาธารณะ แปด ประเภทต้องสวมหน้ากากอนามัย ไม่เช่นนั้นรัฐบาลท้องถิ่นมีสิทธิ์ปรับ และในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในเกาหลีใต้พุ่งสูงขึ้น ศูนย์บัญชาการจึงประกาศถอดเกาหลีใต้ออกจากกลุ่มประเทศความเสี่ยงปานกลาง เข้าไต้หวันต้องกักตัว สิบสี่ วัน ช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในเกาหลีใต้เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ศูนย์บัญชาการประกาศถอดเกาหลีใต้ออกจากกลุ่มประเทศความเสี่ยงปานกลาง เข้าไต้หวันต้องกักตัว สิบสี่ วัน ด้านศรีลังกาช่วง สี่ สัปดาห์ที่ผ่านมา การระบาดลดลงอย่างต่อเนื่อง ผู้ป่วยใหม่ส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศ จึงปรับให้ศรีลังกาอยู่ในกลุ่มประเทศความเสี่ยงต่ำ ส่วนประเทศที่มีความเสี่ยงปานกลางประกอบไปด้วยมาเลเซีย สิงคโปร์ และเวียดนาม
韩国的疫情看起来新增的哈病例哈逐渐在增加，看起来是上升的一个趋势。
อย่างไรก็ดีสืบเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไต้หวันคงที่ ทำให้ประชาชนเริ่มการ์ดตก ศูนย์บัญชาการชี้ว่ามาตรการชีวิตวิถีใหม่ใส่ใจป้องกันโรคไม่ได้ผลตามที่คาด จึงขอให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยเมื่อเข้าออกสถานที่สาธารณะ แปด ประเภท อาทิสถานพยาบาล การโดยสารระบบขนส่งมวลชน ตลาด เป็นต้น หากฝ่าฝืนรัฐบาลท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถสั่งปรับตามกฎหมายได้ ขอบคุณที่รับชม PTS โฟกัสไต้หวันในวันนี้ จากกันด้วยภาพสวนไวท์เฮาส์ที่สหรัฐอเมริกา แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ